แอปทำเสียงกลองเอาไว้ซ้อมกีตาร์ไปดูคลิปนี้ครับ ครับสวัสดีเล่นดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับพบกันเป็นประจำนะครับเกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันนะครับที่ผมใช้อยู่ตัวหนึ่งก็คือเป็นแอปในการทำเสียงกลองนะครับก็มี loop กลองหลายๆจังหวะเอาไว้ให้เราเอาไว้ซ้อมกีตาร์เล่นได้นะครับแล้วก็เอาไว้ต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับผมก็จะเอาเชื่อมต่อบลูทูธเข้ากับมิกเซอร์นะครับแล้วก็เอาไว้อัดเพลงได้ด้วยนะจริงๆแล้วไว้เอามันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับเอาไว้ไลฟ์สดอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวลองฟังดูเดี๋ยวผมจะเปิด เอาหน้าจอขึ้นให้ทุกคนดูนะเดี๋ยวผมอัดหน้าจอขึ้นให้ดู นะครับแอปตัวนี้มีชื่อว่าแอป Metrodrum นะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าตาโลโก้แอปนิดนึงนะครับเขียนว่า Metrodrum นะครับแบบนี้สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store นะครับก็ใครที่ไปดาวน์โหลดมาแล้วนะครับก็ลองมาเล่นกันดูได้เลยนะครับก็มีจังหวะให้เลือกเยอะมากนะครับ สามารถกด pattern นะครับก็คือเลือกรูปแบบของจังหวะกลองได้หลายอย่างนะครับ แล้วก็เลือกกดเข้าไปที่รูปแบบกลองได้เลยอย่างเช่น ผมจะใช้8 บิต ร็อก แล้วก็กด play เพื่อทำการเล่น นะ เอาไว้อัดแบบนี้ได้สามารถเพิ่มจังหวะได้นะครับ นี่ มีหลายจังหวะนะครับสามารถกด pattern เพื่อเลื่อนไป ล็อก เอาไว้ซ้อมกีตาร์ได้นะครับสามารถ play ได้ pause ได้ stop ได้นะครับสามารถปีเขาเนี่ยปีเขานี่ก็คือกดเปิดตอนเริ่มนะครับจังหวะกลองที่เรากดสตาร์ทมันจะค่อยๆเคาะให้เราก่อน นะครับเหมือน intro นะฮะเราสามารถปิดก็ได้พอกดเล่นปุ๊บมันจะตึกตึกโป๊ะตึกตึกเลยนะครับแล้วก็ stop fill in ก็คือก่อนที่จะกด stop เนี่ยพอเรา stop ไปแล้วมันจะค่อยๆส่งห้องส่งให้อีกห้องนึงในการลงแต่ถ้าไม่กด เปิด stop in fill เนี่ยมันก็จะลงไปแบบห้วนๆเลยลองดู นะมันจะส่งให้นะครับมันก็มีรูปแบบ A B C นะครับมีหลายเลือกหลายตัวนะครับ A B C แล้วก็แล้วแต่เราจะเลือกเล่นดูได้เลยนะครับก็มีจังหวะหลายอย่างนะครับมีแจ๊สมี shuffle มีบลู มี bass drum มี hi-hat Campbell นี่ มีหลายอย่างนะครับมีตั้ง pattern 6ก็มี metronome อย่างเดียวก็มีนะครับ metronome ก็คืออะไรติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะ เนี่ยติ๊กติ๊กติ๊กตอก นะครับแล้วก็มีอยู่ประมาณเนี้ย6 pattern นะครับ แจ๊สก็มี แจ๊สก็เคาะจริงๆพังพัง โอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับแอปพลิเคชันในการทำเสียงกลองเอาไว้ซ้อมกีตาร์หรือว่าเอาไว้ไลฟ์สดนะครับถ้าชื่นชอบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TWD creater ด้วยนะครับลองไปโหลดมาเล่นกันดูนะครับไปละวันนี้สวัสดีครับ